แคมปิ้งไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ขับรถตะเวนไปวันหยุด วันหยุดก็ขับรถตะเวนขึ้นเขามั่งรอบเกาะสมุย ถนนดีมากเลย ไฟฟ้าเข้าถึง ถนนดี มีอะไรทุกอย่างครบ สาธารณูปโภคครบ เมืองนี้พัฒนาได้รวดเร็วนะ โอ้ยนี่หินธรรมชาติแต่แม่ตรงนี้เนี่ยข้างเนี่ยสวยมากเลยนะ สวยมากเลยหินเนี่ย มันเป็นชั้นๆเนี่ยเฮ้ย เกิดขึ้นได้ไงเนี่ยพูดถึงเนี่ย หรือว่าเขาเขาสร้างเขาทำวะ ฮะคืออะไรเขาเทปูนหรือไง
หิน
ไม่เหมือนเขาเทปูนไหมยังไง
น่าจะเทปูนไอ้ นั่นบนข้างบนไหมเพราะว่าก็ต่อท่อไอ้น้ำไหลเห็นไหม
เออ กลัวดินทลายลงมาตรงนี้เขาเลยต้องทำอย่างนี้ แต่ก็ เป็นสวยคล้ายๆธรรมชาติเหมือนกันนะ อย่าให้เกินสองนาที ตัดตัดไป นี่ไงที่เห็นเมื่อกี้ว่าโครงโครงหลังคาสีส้มๆนี่มันคืออะไร
วัดไหมอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยทรงเหมือนวัดเลยอ่ะ
อ่านดูป้ายหน้ามีป้ายอยู่ไม่ดู นี่ป้าย Paradise Park Farm ฟาร์มเหรอ
ฟาร์มเหรอ
ฟาร์มทำอะไรวะ เอ้าวัดจริงๆแม่วัด
สำนักปฏิบัติ